ต่อครับต่อ จวดครับมาทานครับ ต้องสี่ ปกติครับแต่รถกระบะนะครับ มื้อนี้ล่องรถไถเบิ่งแล้วว่า พี่เพิ่นเจาะบาดาลน้ำนะครับผู้ใดสนใจก็เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรไว้ใต้คลิปให้นะครับเจาะเขาเบิดครับ หินแก่นมาไหนเราก็เจาะเขาเรามักเจาะนะครับ ติดต่อมาได้เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรเราไว้ใต้คลิปให้ผู้ใดอยากเจาะน้ำบาดาลนะครับ แถวๆนี่อำนาจเจริญอุบลราชธานีโทรมาเลยครับ อันนี้ลูกค้าอยู่อำเภอเมืองต่อเขตพะนาต่อเขตเลืออำนาจนะครับ มาทานครับผิวสีคือเก่าครับรถใหม่ ไป มา เขาทาไว้หยาไว้ ไงเป็นไงครับ <laughs> มันใหม่ครับ มันใหม่มันใหม่เดี๋ยวบ้าน ให้ซีมทะเลาะกันนะครับ นะครับ ท่านผู้ชมกำลัง ตามมาครับตามมาเบิ่งนะครับ โบลงอีกบ่ใบ ลัง เดี๋ยวเพิ่นดันดินโซ่เนี่ย
มันลงเบิดเลย แต่ว่าดันอยู่บนแล้วมันต่ำไง
ดันหนีลงไปพุ่นบ่ คุณพ่อนะครับคุณพ่อทวีชัย
นี่ใส่อันนั้นบ่ครับอันดาบบ่ครับ
น่าจะ
ดินแกนมันบ่ได้ใส่ดาบ แดงเกียร์ซีเลยครับ
เราไทยเกียร์ใดนี่
V3
สุดไม่แล้ววัน โอ้ลองดันลองดันครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆครับ มื้อนี้แดดนะครับ ว่านเหมือนก้อนนี่ครึ้มฝนตก ประเทศไทยเฮาสุดยอดครับ มื้อหนึ่งมีอยู่3ฤดู นี่พี่เพิ่นเบิ่งมาจาก YouTube นะครับ จังได้ฮู้จักกันนะครับ ถึงใจหลาย ไงก็วดเอาครับอยากให้เห็นพานหาพานหกนะครับบางคนก็มักพานหาเนี่ยถ้าเป็นพานหานี่เขาเลิกนะครับเลิกกว่านี้อีก แต่ว่าซ้ำนี่ก็ ท่านเฮาเฮ็ดแต่หน้าเขานะบ่เน้นเลิกก็ได้ครับ เพราะหากเขาเฮามันบ่หลายนะครับ สุดยอดครับ <laughs> เนี่ยอะไรเงาๆไว้ท่าน ทีมงานเป็นขอนะครับเสือเรื่องคุณพ่อเพิ่นนะครับเสือสีใหญ่สีเขียวอ่ะน้องไส้เพิ่นนะครับเขียวเขียวเข้ม เพิ่นน่าจะดันลงมาทางนี้นะ มันข่อยนะครับ มันข่อยลงไปผุ่นนะครับ โอ้ยสีถลอกซะเนาะสีบักงามหนึ่ง เนี่ย แรกๆมันก็สิ ธรรมดาเนี่ยนะครับ เต็มใบอัญญาครับไป บ่มีดับครับโอ้ยมาทานอยู่ดีวะ มาทานนี่สีไหมคิวสีครับรถไม่เหมือนเคยครับ ปวด ไปอย่างเดียว เนี่ย เสมอบ่เสมอเอาไปที่หลังครับปรับไม่รถเจ้าของครับไปอย่างเดียว โอ้ยยังครับ <laughs> เนี่ยจวด วนเลยครับบ่ถอยครับบ่ต้องถอยครับเสียเวลาวนเลย ครับ ไปแล้ว ต้นโพ่นบ่ ครับ ผู้ใดสนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมโทรมา3เที่ยวกาได้นะครับบ่ซื้อบ่ว่ากันนะครับ081ครับ068 0614นะครับหรือสิ add ไลน์มาถามก็ได้นะครับ ID ไลน์กับเบอร์โทรเดี๋ยวเซลกาจะเอาไว้ใต้คลิปให้อีกรอบนึงนะครับ บ่ซื้อบ่ว่านะครับ แจ้งโปรโมชั่นช่วงนี้ไปเลยเนาะครับเนาะ ช่วยดาวเริ่มต้นที่ 45,000 บาทนะครับหา10แรงอุปกรณ์3ชิ้นนะครับ แล้วก็ราคาเงินสดอยู่ 770,000 นะครับอุปกรณ์3ชิ้น 770,000 บาทนะครับ ก่อนราคาสิปรับขึ้นนะครับยังบ่รู้ว่า เพิ่นสิปรับขึ้นบ่หรือว่าราคาสิซ้ำเก่านะครับ โอ้โหไปเต็มใบเลย บ่เคยครับได้ดิครับนี่ ส่วนมากมันที่เจาะเราอะ เห็ดปานเคยครับเนาะครับเนาะ นะครับ เต็มใบไปเลยครับเต็มใบไปเลยมาทาน โอ้ สุดอีหลีครับสุดอีหลีนี่ โอ้ บ่มีดับครับของแท้รุ่นนี้ครับ ของแท้ครับ <laughs> ไปดีคักว่าสันนะ <laughs> ไปดีคักครับ ไปครับทำนี่ก็ไปนั่นเห็นไหมครับ แน่นอนอยู่ครับ192นิวตันเมตรนะครับ เครื่องยนต์3สูบ 2,900 ซีซีนะครับ ไปครับคิ้วสีขนาดครับโอ้แน่นอนครับแน่นอนมาทานครับ ลองเบิ่งครับ น้ำมันไหลครับแถวน้ำมันเต็มถังลองไปครับ เอาจนเมื่อยพุ่นละนะครับ ผมก็ยืนตากแดดนี่แหละว่าเป็นยังครับแดดอดเอา <laughs> ธรรมดาครับเฮ็ดงาน อยากให้ฮู้ครับอยากให้ฮู้ว่ามันใส่ดีบ่ทนบ่เรื่องอะไรบ่ต้องย่านนะครับ โทรมาหาเซลล์กาได้เลยครับบ่ได้ซื้ออยู่นี่ซื้ออยู่ไสก็โทรมาเลยครับบ่มีปัญหา ตัวใดซอยได้ซอยครับ ตัวใดบ่มีก็จังสิแนะนำอีกเทื่อนึงนะครับว่าวิธีแก้ไขแนวใดนะครับ บ่ซื้อบ่ว่าครับปรึกษาได้บ่ต้องว่าบ่ได้ซื้อนำล่ะ บ่กล้าโทรนะครับโทรมาได้ครับยินดีให้คำปรึกษาครับ ไปแล้วครับ FC ครับ FC เพิ่นนะครับ FC คนขับนะครับ เหยียบ บ่ได้เหยียบคันเร่งแห้งนะครับ เพราะว่ามันมีแรงบิด สูงในรอบการทำงานต่ำนะครับแรงบิดมันหลาย มีแรงบิดสำรองพร้อมนะครับ แนมบ่เห็นหรอกครับแรงบิด <laughs> ครับ <laughs> คือสิโอเคนะครับ มาทานอยู่แล้วครับฮะ คลิปนี้ก็สิเอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่นะครับ ไปส่งรถคันต่อไปนะครับ ขอบคุณพ่อทวีชัยนะครับ และครอบครัวนะครับ ที่ให้เซลล์กล้าดูแลนะครับ บ่มีปัญหาครับ มาตรฐานครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ